ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำบากมาก เพราะว่า ผู้คน เจ็บป่วยด้วยโรคโควิดกันเป็นจำนวนมาก และตอนนี้เนี่ย แม้ป่วยหนักแค่ไหนก็ ไปโรงพยาบาลลำบาก ต้อง รักษาตัวที่บ้าน หลายคนก็รักษากันตามมีตามเกิด แล้วก็ไม่ได้ป่วยคนเดียว นะป่วยกันทั้งบ้านเลย และหลายคนเนี่ยก็ป่วยหนัก นะ จนถึงขั้นเสียชีวิต เป็นการเสียชีวิตที่บ้าน โดยที่ หมอพยาบาลก็ เข้าไม่ถึง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าเศร้า แล้วก็น่าสะเทือนใจมาก โดยเฉพาะ คนที่อยู่ในบ้านเดียวกัน นะ ต้องมาเห็นคนที่รักคนที่รู้จัก ตายต่อหน้าต่อตา มันเป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญมาก หลายคนก็จิตตก เพราะว่า นอกจากเศร้าโศกเสียใจที่คนรักจากไปแล้ว ตัวเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์ที่เห็นคนตายต่อหน้าต่อตา อย่างนี้ จิตก็เลยตกมากเลย ในกรณีอย่างนี้อาตมาอยากจะแนะนำนะ ว่า ให้ตั้งสติให้ดี หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ แล้วก็น้อมใจระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อัญเชิญพระรัตนตรัยมาสถิตที่ใจของเรา มาปกป้องคุ้มครองเรา ให้หายตื่นตระหนก ให้หายทุกข์ อาจจะว่านะโมตัสสะก็ได้นะเพื่อเป็นการ น้อมระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า พวกเราส่วนใหญ่ก็ว่านะโมได้อยู่แล้วนะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าสามจบ นะเพื่อ อัญเชิญพุทธคุณ มาปกปักรักษาใจ ให้หายกลัวหายตื่นตระหนก หรือบางคนก็อาจจะ น้อมใจมาอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสักห้าหรือสิบครั้ง ระหว่างที่หายใจเข้าหายใจออกเนี่ย ก็ภาวนาพุทโธไปด้วย บริกรรมพุทโธนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เพื่อให้ พุทธคุณหรือพระพุทธเจ้านะได้มาช่วย รักษาใจของเราให้มีสติให้มีความมั่นคง อันนี้พอเรามีสติแล้วเนี่ยนะก็อยากจะให้ พวกเราเนี่ยได้ อัญเชิญพระรัตนตรัย เพื่อ นำทาง ผู้จากไป นะให้ไปสู่สุคติ ผู้ที่จากไปเนี่ย ตอนนี้เขาไม่ทุกข์แล้วไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว แต่ว่าการช่วยให้เขาไปดีไปสู่สุคติ ก็ยังเป็นสิ่งที่มีความหมายอยู่ เราก็อัญเชิญพระรัตนตรัย เพื่อมานำทางเขา ให้ไปสู่สุคติ แล้วก็บอก ผู้ที่ล่วงลับไปด้วยนะว่าให้เดินตาม พระรัตนตรัยไปเลยนะ ตามพระพุทธเจ้า ซึ่งจะพา ไปสู่สุคติ จิตของผู้ตายยังรับรู้ได้นะถ้าเราน้อม หรือบอก ให้เขาเนี่ยได้เดินตามพระรัตนตรัยไป ก็เชื่อว่าเขาจะไปดี นะ ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะ น้อมใจ นะ แผ่เมตตา อุทิศบุญกุศล ให้กับผู้ที่จากไปด้วย ขอให้ท่านได้ไป สู่สุคติ ได้ได้ประสบสุขในสัมปรายภพ บุญกุศลที่เรามีเนี่ยเราก็สามารถที่จะน้อมอุทิศ ไปให้กับผู้ที่ล่วงลับได้ และเราสามารถจะทำได้มากกว่านั้นนะ ก็คือ น้อมใจของผู้ที่จากไป ให้ระลึกถึง บุญกุศลถึงความดีที่ได้บำเพ็ญ นะ นอกจากน้อมใจให้นึกถึงพระรัตนตรัยแล้วก็ให้ระลึกถึงความดีบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญ เพราะว่าการนึกถึงความดีนึกถึงกุศลเนี่ยจะทำให้ จิตใจเป็นกุศลไปด้วย นะ และถ้าจิตใจเป็นกุศลในยามนี้เนี่ยก็จะไปสู่สุคติได้ง่าย และที่สำคัญอีกอย่างนึงคือว่า บอกให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ให้ผู้ที่จากไปเนี่ย ปล่อยวางทุกอย่าง ละทุกสิ่ง อย่าได้มีห่วงอย่าได้มีกังวล เพราะว่า ท่านได้จากไปแล้ว นะ จะเป็นบุพการีเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นคนรักกันแล้วแต่ บอกท่านว่าท่านได้จากไปแล้วอย่าได้ห่วงอย่าได้กังวล ไม่ว่าลูกไม่ว่าหลานไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองงานการก็ ปล่อยให้หมดวางให้หมด การปล่อยการวางไม่มีอะไรที่ห่วงกังวลเนี่ยก็ช่วยทำให้ นะ ผู้ล่วงลับเนี่ย ไปสู่สุคติได้ง่าย นะ และเราอาจจะใช้โอกาสนี้เนี่ย ขอบคุณ ถ้าท่านเป็นผู้ที่จากไปเป็นบุพการีเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติผู้ใหญ่ก็ขอบคุณที่ท่านได้เลี้ยงดู นะ ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล หรือว่า ชี้แนะให้คำสอน หรือเป็นคนที่ใกล้ชิดนะก็ขอบคุณถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่เราได้รับ รวมทั้งขอขมาด้วย นะ กรรมใดที่ล่วงเกินนะไม่ว่าโดยกายวาจาใจโดยเจตนาหรือไม่เจตนา ก็ขอขอขมาขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิ ถ้าเราน้อมนึกถึงสิ่งดีๆเพื่อที่จะนำพา ผู้จากไปให้ไปสู่สุคติเนี่ย ใจเราจะเป็นบุญนะ จะเป็นกุศล มันจะช่วยขจัดปัดเป่าความกลัวความโศกความเศร้าออกไป คราวนี้เนี่ย ก็มีหลายกรณีนะที่ว่า เมื่อผู้ป่วยสิ้นลมแล้วเนี่ย ก็ต้องมีการ เคลื่อนย้ายร่างของเขาเนี่ย เพื่อไปทำการฌาปนกิจหรือไปทำ พิธีกรรมทางศาสนา บางครั้งก็ ไม่มีหน่วยกู้ภัย นะจะมาช่วยเคลื่อนย้ายร่าง ผู้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ต้องทำเอง หลายคนไม่มีประสบการณ์อย่างนี้เนี่ยก็จะ ตื่นกลัว นะ ก็ให้นึกว่าเนี่ย สิ่งที่เรากำลังจะทำ คือการเคลื่อนย้ายร่างของเขาเนี่ย มันเป็นการช่วยทำให้การจากไปของเขาเนี่ย เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เพราะว่า จิตเนี่ยละร่างไปแล้ว ส่วนร่างนี้ก็ยังอยู่ รอการปรงรอการจัดการ การจากไปของเขาจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อร่างของเขาได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง เขาอาจจะเหมือนคนที่กำลังหลับอยู่ เพียงแต่ว่าหลับ โดยไม่ตื่นอีกเลย ในยามปกติ เมื่อหลับแล้วตื่นขึ้นมาเขาก็จะจัดการกับร่างกายของเขา ทำเองได้แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถจะตื่นขึ้นมา ทำอะไรกับร่างของเขาแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของเรานะที่จะช่วย จัดการแทนเขา เพื่อทำให้ร่างนั้นเนี่ยได้คืนสู่ธรรมชาติ รวมทั้งได้มีการประกอบพิธีทางศาสนา เท่าที่จะทำได้ อันนี้เป็นการช่วย ให้การจากไปของเขาเนี่ยได้ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ และถ้าหากว่า เขารับรู้ ว่าเราได้ทำสิ่งนี้ อาตมาเชื่อแน่เลยว่าเขาจะขอบคุณเขาจะอนุโมทนาเขาจะ ให้พร นะ ที่เราได้ ทำในสิ่งที่สำคัญ เป็นครั้งสุดท้ายให้กับเขา ถ้าก่อนที่เราจะ เคลื่อนย้ายร่างของเขาก็อาจจะน้อมใจนึกถึงพระรัตนตรัยสักครั้ง อัญเชิญพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่า น้อมนำพุทธคุณเพื่อมาปกปักรักษาใจของเรา ให้มีสติ ให้มีความมั่นคง ให้มีความกล้ากล้า เพื่อที่จะทำ ภารกิจที่สำคัญนี้ให้รุ่ล่วงไป สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นบุญ ที่ จะมีอานิสงส์มาก เป็นบุญที่ทำได้ยาก และเมื่อทำแล้วก็เชื่อแน่ว่าเราจะประสบกับความสุขความเจริญ ให้ภูมิใจที่ได้ทำสิ่งนี้ ให้ภูมิใจที่เราได้ทำสิ่งที่มีความสำคัญต่อคนที่เรารัก ซึ่งได้จากไปแล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ย ก่อนที่เขาจะสิ้นลมเนี่ยนะถ้าเราได้มีโอกาส ได้น้อมใจ ให้เป็นกุศล น้อมใจของเราด้วยและน้อมใจของผู้ที่ กำลังป่วยหนัก ใกล้ถึงวาระสุดท้าย น้อมใจผู้ป่วย ให้ระลึกถึงพระรัตนตรัย ให้ระลึกถึงความดีบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญ สิ่งที่ภาคภูมิใจ นะ แล้วก็ น้อมใจ ผู้ป่วยให้ ปล่อยวางทุกสิ่ง นะ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นหลานไม่ว่าจะเป็นคนรักทรัพย์สมบัติงานการ รวมทั้ง ความรู้สึกที่ไม่ดีเช่นความโกรธความรู้สึกผิดความคับแค้น ถ้าเราชวนนะผู้ป่วยให้ ทำสองอย่างเนี่ย คือนึกถึงพระ แล้วก็ละทุกสิ่งเนี่ย จิตของผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นกุศล ความทุกข์ทรมานก็จะบรรเทาเบาบาง และถามว่า เขาจากไป ในขณะนั้นเนี่ย ก็จะไปดี นะไปสู่สุคติ นี่คือสิ่งที่ ผู้ที่อยู่ใกล้ตัวสามารถทำได้ จะพูดคุยโดยตรงหรือผ่านโทรศัพท์มือถือวิดีโอคอลก็แล้วแต่ เราสามารถทำได้ก่อนที่เขาจะสิ้นลม และเมื่อสิ้นลมแล้วก็ อย่างที่อาตมาได้แนะนำไปนะ ให้เรานึกถึงพระรัตนตรัยอัญเชิญพระรัตนตรัยมา สถิตในใจมาคุ้มครอง รักษาเราให้มีสติมั่นคง แล้วก็อัญเชิญพระรัตนตรัยเพื่อนำทาง จิตของผู้จากไปนะให้ไปสู่สุคติ อย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้น อันนี้ก็จะช่วยทำให้นะ เกิดความรู้สึกที่เป็นกุศล ทั้งในส่วนของเราเอง แล้วก็ในส่วนของผู้ที่ล่วงลับ ซึ่งอย่างที่อาตมาได้กล่าวไว้นะมันเป็นบุญ ที่มีความสำคัญและมีอานิสงส์มาก แล้วก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะที่ได้ทำสิ่งนี้ นะ เพราะในยามนี้ก็มีแต่ เราเท่านั้นนะที่จะ ช่วยกันทำให้ผู้ที่ล่วงลับซึ่งจากไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยได้ไปสู่สุคติได้